National Sue Smith in the commentary box. And what a spectacular final this promises to be. How do you see this one going then, Sue?
Well, it's not been easy for both
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลชอปปี้ครับ คู่ระหว่าง
Silverware. I can't wait for this
แทมปิเนสโรเวอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแหละครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่ 28 มกราคม 2568 เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับในส่วนของสถิติการเจอกันของทั้งสองทีม ที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยเจอกันเลยครับโดยหนนี้เป็นหนแรกๆครับที่เจอกันก็มาดูกันว่า ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันครับได้ครับ โดยตารางคะแนนตอนนี้ครับแทมปิสโรเวอร์ครับรั้งอันดับ1ครับมีอยู่6แต้มครับในขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอยู่อันดับ5ครับมีอยู่3แต้มครับต้องการชนะเท่านั้นครับเพื่อที่จะรุ้นเข้ารอบเพราะทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเล่นครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชุดสีเขียวจะบุกจากขวาไปซ้ายก่อน นฤบดินทร์ ให้มาที่กุรันคาสิทธิ์ พารากลุยขึ้นมาครับ กุรันคาสิทธิ์ตอกส้นกลับมา สนิวาล คราวสิทธิ์ หยอดมาด้านในแล้วบิโซรี่ตั้งมาแล้วนี่ควิดตรงนี้ <laughs> ล้ำหน้าครับ เนี่ยเปิดมาที่เสาไกลครับแล้วมงตั้งมาโอ้โหกลับมาจากนอกสนามครับ แอสลีย์ฝากประตูกลาง กุนุริให้มา อิโนโมโตะแทงมาทางด้านกาบซ้ายสวยครับแล้วหักกลับเข้าในมา อิโนโมโตะ
It looks like
ไปไม่ได้ครับวนคืนกลับมา
underneath his body, and that's
โอ้โหแล้วเรสมี่ยกกลับมาด้านใน แล้วโล่งๆโล่งๆยังไม่ยิงครับคูโนโมโต <laughs> ไม่ผ่านคซิกุตธีรทรตัดมาตรงกลาง สุพนัทให้มาบิโซรี่แล้วแทงมาด้านขวาโอ้โหเบาเกินไปครับ นากาบุระ ฝากมาตรงกลาง คุโนริ แล้วแหวกมาได้อย่างสวยครับคุโนริมีพื้นที่หักย้อนมาไม่ผ่านคิสกุส คุโนริ ออกขวามา สุดท้ายติดทางด้านสุพนัทเหมือนตา ดูเก้า เล่นมาที่ธีรทร นฤบดินทร์ เปิดเปลี่ยนแกนมาทางด้านกลับซ้ายสุพนัท ให้มาที่ธีรทรบุญมาทัน สุพนัท มาได้เรื่อยๆครับหากลับเข้าในมาธีรทร ศาสนาไข่พระโคน
Looking now for that final.
สัสลักแล้วแทงให้สุพนัทย้อนกลับเข้าในมาสัสลักยกมาที่กรันเขาสิน <laughs> ซัดมาบอลยังมาเข้าทางซันนี่เว้าแล้วนาฤบดินทร์ลงๆซัดอีกทีนึงก็ติดบล็อกครับ โอ้โหยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับจากบุรีรัมย์
In the right position to cut out the pass.
นากามูระ เล่นมาที่ คุโนริให้มา
Be a chance as they keep it moving.
อิโนโมโตะ
And the promise of something happening is over.
ฝากมาทางด้านกาบซ้ายครับสุพนัทเหมือนตา สุพนัท ให้มาที่กุรันเขาสิทธิ์ ซันนี่วาว
Good work to regain possession.
บอลของคุโนริครับฝากประตูกลาง อิโนโมโตะ พากระชะมาข้างในก็โอ้โหเราไปสไลด์ตรงนี้เสียจุดโทษสิครับ
To the spot.
โอ้โหลูกนี้โดนใบเหลืองด้วยครับ
Referee goes.
บอลไม่มีอะไรเลยครับทางด้านโคมยองซอกครับดูครับตามไม่ทันแล้วสไลด์โอ้โหไปตัดเข้าที่เอ็นลอยวายครับ โอ้เสียเหลี่ยมเลยครับโคมยองซอกลูกนี้ครับ
To make it 1-0.
แล้ววิ่งมาซัดตรงนี้เอ้านี้เอตริกเก super save อู้ยังไม่ได้เสียประตูครับ โอ้โหทำได้ดีครับเอตริก รอดตัวไปครับบุรีรัมย์ นฤบดินทร์ หา speed ขึ้นมาครับทางด้านนฤบดินทร์ให้เข้าในมา ปุรันเข้าสิทธิ์
Play a bit
ออกขวามาครับนฤบดินทร์
forward.
ปุรันเข้าสิทธิ์เล่นมาบิโซรี่ ไม่ผ่านครับคุโนริฝากมาที่ฮิโนโมโตะ บอลของด้านคุโนริครับแทงมาทางด้านกราบซ้าย
That's a good ball.
แล้วออกมาซ้ายได้สวยย้อนขึ้นกลับมา
Now, what can they do from here? Good defending to end
นิวเอตริก
looking attack.
ให้มาที่สรักไขประโคน โรติสกูดออกซ้ายมา สุพนัทเหมือนตา สุพนัทจะไปเองก็ไปไม่ได้เหมือนกัน โอ้แล้วเกมเหมือนจะเป็นของทางด้านเจ้าบ้านนะครับที่บุกกดดันใส่ได้มากกว่าครับตอนนี้
By the keeper.
นฤบดินทร์ ให้มาที่ธีรทรบุญมาทันออกซ้ายมา สุพนัท ข้ามหลอกได้ให้กับทางด้านศศลักษณ์ไขประโคนตรงกลางมีครับธีรทร ปิโซรี่ออกซ้ายมาสุพนัท ต่อไปก็เป็นทางด้านศศลักษณ์ไขประโคน สุพนัทเหมือนตาออกซ้ายมาแล้วมีพื้นที่ครับศศลักษณ์โยกเข้าในกรอบ ยังหาเหลี่ยมเปิดไม่ได้ ตีวงออกด้านนอกมาก่อนครับให้มาสุพนัท เล่นมาโกรันเขาซีดโอ้โห ยังพุ่งเซฟเอาไว้ได้ครับแล้วสุดท้ายได้เป็นลูกเตะมุมของ บุรีรัมย์
Split the two sides. Maybe that will change with this corner.
บอลเล่นสั้นๆมาธีรทร กลับมาตั้งที่สุพนัทสันนีว้าว ยิง เหินข้ามคานออกไปครับ
Place it. He's narrowly missed.
นี่ครับมีเวลาปั่น บรรจงตรงนี้บอลมันถากเสาไปนิดเดียว
Poor distribution from the keeper.
สันนิวาว ย้อนกลับมาตั้งที่โคมยองซอก วาวให้มานฤบดินทร์ ตอกส้นกลับมา กรันเข้าสิทธิ์ ให้มาที่สัสรักครับออกซ้ายมา
A lovely spell on the ball.
สุพนัทเหมือนตาสัสรัก แล้ว
Nicely
บอลมาอยู่ที่ทางด้านกุโนริ
Could be a chance to break.
กุโนริกระชากเข้ามาตรงกลางแล้วแทงมาช่องนี้อย่างสวยนะครับอินโนโมโตะ บอลมันถากเสาไปนิด เดียว
Got to be more composed in front of goal. It's a big chance missed to take the lead.
ธีรทรครับมาทางด้านกาบซ้ายที่สัสลักษณ์ไขประโคน กุรันเข้าสิทธิ์ ไหลมาที่สนิวาว บอลตอกส้นกลับมานฤบดินทร์ หยอดมาด้านหน้า อย่างดักทิ้งเอาไว้ได้ครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับสรุปว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับ เสมออยู่0-0ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไป รับชมกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยลูกเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน เจ้าบ้านครับชุดสีเหลืองดำจะบุกจากซ้ายไปขวาบ้างครับ
Able to skip past his man. That's where it ends with the ball won this time.
สัสรักไหลมาเล่นกับทางด้านสุพนัทเหมือนตา สุพนัท แล้ว
Taken away.
บอลหลุดออกข้างครับเป็นบอลทุ่มของบุรีรัมย์ สุพนัท จะจ่ายเข้าในมาติดบล็อก บอลฝากมาที่อิโนโมโตะ
Pass was read and the ball has changed hands.
บิโซเร่ ให้มาที่สุพนัท ตอกส้นกลับมาครับ สุพนัทเหมือนตา
Not the end result they wanted from an encouraging position.
บอลแทงออกมาทางด้านกราบซ้ายครับ
Only half the job done there. They need to be better on the ball than that.
อิโนโมโต้
That was a decent position, but he went to whack it.
ตะบันยิงตรงนี้ก็ บอลมัน
Wrong choice.
หลุดออกหลังไปครับ บอลของทางด้านโคบยองซอกครับ ฝากมาที่ธีรทร ดารุบดิน แทงออกขวามาซันนี่วาล ปิโซรี่ เปิดออกซ้ายมาสัสรักมงตั้งมาแล้วถึงไหมสุปนัทเอาลบบอลกูกิกไปมาไม่ได้นะครับ หยอดเข้ามาตรงกลาง คุโนริ
Still level, but this attack could see that change.
ให้มาอิโนโมโตะฝากเข้าในมาคุโนริอีกครั้ง แล้วจ่ายตัดหลังมาตรงนี้ได้ซัด <laughs> ไม่ตรงกรอบครับบอลมันไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ
Keeper at all. Poor attempt in the end.
ดูเก้าให้มาเคอร์ติสกูด สัสรักฝากมาตรงกลางที่โกรันเคาสิทธิ์ นฤบดินทร์ ให้มาที่ซันนิวาล นฤบดินทร์อีกครั้งครับแทงออกขวามาซันนิวาล ซันนิวาลพากระชากมาเรื่อยๆไปไม่ได้ครับวนคืนกลับมา นฤบดินทร์เล่นกับทางด้านโกรันเคาสิทธิ์ย้อนคืนกลับมาธีรทร สุพนัทเราซัดเลยก็ไม่ตรงกรอบนะครับ
Everything he's got, and it's missed the target.
ถอดนฤบดินทร์ออกครับส่ง ตรงกลางลงมา สู้เพิ่มครับทางด้านบุรีรัมย์ แดนกลางนี่เก็บบอลไม่สู้แล้วครับตอนนี้ อิโนโมโต้พากระชากหนีแล้วเคอร์ติสกูดดักเอาไว้ได้ดีเอาแล้วยังได้ที่ธีรทร ฝากมาตรงกลาง ปิโซรี่ให้มากุรันเขาสิทธิ์ออกขวามา โรเบิร์ตซู ให้เข้าในมาครับซู ไปช้าเสียบอลอีกแล้วคูโนริจะสวนมาคูโนริให้มาอิโนโมโต แทงมาทางด้านกาบขวาครับ
Forward, what can they do with this?
อิโนโมโตแล้วฝากมาโล่งๆของคูโนริก็1-0เลยครับโอ้แทปิสโรเวอร์ขึ้นนำแล้วครับในนาทีที่70ครับ งานเข้าแล้วครับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับไปปล่อยครับ โอ้นี่ครับอย่างที่บอกครับยิ่งเล่นยิ่งดีครับแทมปิสโรเวอร์ครับ
Well, here we can see it again.
คู่บอลค่อยๆรากค่อยๆเลื้อยมาแล้วดึงประกบได้2แล้วฝากมาตรงกลางโล่งๆก็ตะบันด้วยขวาไม่พลาดครับลูกนี้
Really had much of a chance. It's poor defending, you have to say.
And the game restarts with the score 1-0.
บอลของทางด้านสุปนัท เหมือนตาครับกระชากมาแล้วจะเปิดมาตรงนี้ ติดบล็อกครับ บอลไหลมาทางด้านกาบซ้าย ซันนี่วาล ไหลออกมาทางด้านกาบซ้ายที่กุรันเขาสิทธิ์ ฝากมาให้ทางด้านโรเบิร์ตโซ คราวสิทธิ์อีกครั้ง ยกมาทางด้านกาบซ้ายครับที่ปีเตอร์ซู
Surely they need to play a little bit higher field.
แล้วตั้งมาไม่ดีตรงนี้มาเข้าทางด้านแทมปิโรเวลครับบอลอยู่ที่คุโนริ อิโนโมโต้แทงออกมาทางด้านกาบขวา
And they've got it back now.
บอลของธีราทรครับไหลมาทางด้านกาบซ้าย ต้องเร่งแล้วครับตอนนี้แทบไม่มีโอกาสยิงเลยครับทางด้านบุรีรัมย์ บอลหยอดมาเล่นยากยังได้ที่สุพนัทเหมือนตา กุรันเขาสิทธิ์ฝากมาบิโซรี่แล้วจะไปเองก็โดนบักแล้วซัดเลยตรงนี้โอ้โห อุตส่าห์ได้หาโอกาสจบแล้วแต่ไม่ตรงกรอบครับ ผู้เดียวครับได้มีโอกาสซัดไกลครับ บอลอยู่ที่ฟ็อก ให้มาตรงกลาง เล่นกับทางด้านอิโนโมโตะ ยกมาทางด้านกาบขวาครับ โอ้แล้วจ่ายตัดหลังมาอย่างสวย นากามูลัง <laughs> super save สวยเลยครับของทางด้านดิวเอตริกครับบุรีรัมย์ยัง มีโอกาสได้ลุ้นอยู่
Well, that was a really good save, wasn't it? But they need to get themselves forward quickly and create some more opportunities if they are going to get themselves back into this.
อีกแค่ ประตูเดียวครับต้อง ตามตีเสมอให้ได้ ดู เก้าจ่ายยัดมาให้ทางด้านสุพนัทเหมือนตาสุพนัทดึงแล้วไหลให้บิโซลี่บิโซลี่ได้ช่องนี้ก็1-1ครับนี่นะครับกลับคืนสู่เกมครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ โอ้โหเอาจนได้ครับ ได้สะใจเลยครับ บิโซลี่ก็ยังคมเหมือนเดิมครับลูกนี้ครับ
Here we can see it again.
นี่ครับไหลมาช่อง
It's really good strength.
นี้หลุดมาล่อเป้าก็ตะบันด้วยขวาเลยทันทีครับ
The body well, 40 yards, finishes it nicely. Really good composure.
นี่เลยครับประตูที่รอคอยครับตามตีเสมอได้สำเร็จครับ
So they're level at 1-1 and off they go.
แต่ยังไม่หมดครับเวลาตอนนี้ดูว่าใครเสียช่วงนี้นี่แพ้แน่นอนครับ บอลมาที่อิโนโมโตะ
Surely win the game.
โดนตัดผู้ตัดสินให้ไปลูกได้เปรียบคุโนริ
Advantage.
ไหลมาทางด้านกราบซ้าย บอลตั้งมา เช่า
The space to whip it in here.
เล่นมาที่ ตรงกลางที่อิโนโมโตะ <laughs> ยังตรงตัวเอเตริกแล้วเอเตริกออกบอลเร็วมาทางด้านกราบขวา
Keeping that.
ดูบอลบุกต่อของบุรีรัมย์ครับให้มาที่คราวสิทธิ์ดึงช้าแล้วไหลมาทางด้านกราบขวาแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับโอ้โหทำอะไรกันไม่ได้ครับ เสมอกันไปสุดมันเลยครับ1-1ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับและก่อนที่จะจากลาไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมาแนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ